นี้นะครับผมในนามของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ขอเรียนว่าอันนี้เป็นนโยบายที่สําคัญของกระทรวงการต่างประเทศในการผลักดันส่วนที่เราที่จะนํามาสู่ความนิยมชมชอบของประเทศไทยผ่านทางซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะการใช้ซีรีส์ไวน์ในประเด็นนี้ที่เริ่มเป็นที่นิยมในต่างประเทศและอันนี้เนี่ย ก็สอดคล้องกับอย่างยิ่งกับที่เราจะมีะพรบรสมรสเท่าเทียมละอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะเป็นโอกาสดีที่เราได้นำคณะผูะ้แสดงซีรีส์วายทั้ง G.L และ B.L เนี่ยไปแสดงที่บราซิลประเทศบราซิลนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรานำไปและก็ที่ประเทศบราซิลเนี่ยก็มีความในภูมิภาคลาตินนี่เองเนี่ยก็มีความนิยม ในซีรีส์วายของเราเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมากซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีและสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรากระทรวงต่างประเทศเนี่ยสนับสนุนมาตลอดนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนและประชาชนผ่านทางการแสดงศิลปะต่างๆเหล่านี้รวมทั้งเรื่องซีรีส์วายนี้ด้วยซึ่งเราก็เชื่อว่าอันนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งความขั้งความเข้าใจอันดีและทางด้านความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ละว่างไทยกับประเทศลาตินอเมริการวมทั้งขยายไปยังภูมิภาคอื่นต่อไปลำดับในรายละเอียดเพิ่มเติมผมขออนุญาตให้ท่านประธานมูลนิธิไทยให้ก็รายละเอียดเล็กน้อยครับขอบคุณครับท่าน,นผู้ช่วยครับผมเป็นเลขาธิการมูลนิธิไทยนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งของกระทรวงกา,ารต่างประเทศพูดง่ายๆคือเราตั้งใจที่จะสร้างแฟนครับในหมู่ชาวต่างประเทศทั่วโลกนะครับ อันี้ซีรีส์วเนี่ยต้องถือว่าเป็นเครื่องมือนทรงพลังในเวลานี้ในการทําให้ประเทศไทยเข้าสู่จิตใจของประชาชนทั่วโลกนะครับในวันนี้เราพูดถึงลาตินอเมริกาแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยซีรีวเข้าไปฝึงทุกมุมของโลกแล้วนะครับในรอบบ้านเราไปถึงฟิลิปปินส์จีนเกาหลีญี่ปุ่นอันนี้คือช่องทางที่ เข้าถึงตัวประชาชนโดยตรงทําให้เราได้แฟนลับทแฟนศับเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เพียงแต่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศโดยภาพรวมด้วยเพราะว่าแฟนลัพเหล่านี้ก็จะตามมารับประทานมาบริโภคมาเที่ยวนะครับรวมทั้งมานิยมชมชอบหรือรู้จักคนไทยซึ่งปกติก็รู้จักอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีความารู้สึกที่ดีกับคนไทยพันอุตสาหกรรมเหล่านี้มีตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะย,ยกนะครับเชื่อไหมว่าขณะนี้ภาษาไทยเป็นที่นิยมมากขึ้นในโลกเพราะว่าเราเปิดให้มีการสอนภาษาไทยในสถานทูตของเราที่เม็กซิโกซิตี้ปรากฏว่ามีคนมาสมัครกว่า4,000คนซึ่งมากกว่าหลายร้อยเท่าที่เราตั้งใจนะครับก็ถามว่าทำไม เขาบอกว่าเขาอยากดูซีรีส์ไทยอย่างมีอัตราลดแม้ว่าจะมีซับไตเติลก็ตามหรือมีเครื่องแปลใดๆก็ตามแต่บัดนี้เนี่ยตอนนี้ก็มใซีรีส์วาย,ยมันเข้าไปถึงขนาดที่เขาอยากจะดูภาษาไทยและสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่เม็กซิโกน,นะครับมันเกิดขึ้นในทุกป,ประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกแล้วก็ขอเรียนว่าตชวมมอกับมูลนิธิไทยเนี่ยได้ทํา แอปพลิเคชันในการสอนภาษาไทยด้วยภาษา15ภาษาทั่วโลกนะครับนั้นมันก็จะามาประจบกันพอดีที่ทำให้มีผู้ต้องการเรียนภาษาไทยในหลายๆายภาษาในโลกาสามารถเรียนได้ก็ต้องขอบคุณอุสารรรซีรีส์วายนักแสดงของเราทุกท่านนะครับที่ทำให้มิตินี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยก็ขอเรียนว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจริงๆครับ รครับแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้งกรมสนนิเทศกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็บุรีทิไทยที่สปอร์ตพวกเราให้ได้ไปทริปนี้นะครับ mm hmm. และที่ดีใจที่สุดก็คือรัฐบาลเล็งเห็นความสามารถของน้องๆและวงการบันเชิงซีรีส์ไทยของซีรีส์วายไทยของเรานะครับที่ให้งบประมาณสนับสนุนมาก็ดีใจมากครับเป็นจุดเริ่มแรกที่เป็นนิมิตหมายที่ดีสําหรับพวกเรานะครับแล้วก็สัญญาว่าจะ ทำงานให้ดีขึ้นขึ้นเชื่อเลยว่าน้องๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นและดีใจนะครับก็อยากจะให้ไทยศิลปินไทยกอินเตรมมากขึ้นไม่แพ้เกาหลีเลยนะครับและความสามารถเนี่ยที่เห็นนี่คือดูกันแล้วคือความสามารถเขามากมายมากจนมีแฟนเรมแฟนคลับเกือบจะทั่วโลกแล้วแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เราอยากไปมากๆแล้วก็ไปยากและไปไกลนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วฝากน้องๆและ ผู้จัดผู้บริหารของอทางซีรีส์ต่างๆด้วยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับผลิตมาจริงๆแล้วคือแค่เริ่มต้นก็สำเร็จแล้วใช่ครับมองน,นี้เป็นยังไงบ้างก็คือ,อแม้สมาคมเราจะเริ่มมาได้ปีนิดๆนะครับแล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างให้รัฐบาลเห็นว่าคุณค่าของซีรีส์ไทยที่ต่างประเทศก็เห็นแล้วเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่ รับทราบและเห็นว่าเออมันมันเติบโตไปได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยนำผลทั้งทั้งรายได้และกิจการต่างๆเข้ามาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวก็ตามอาหารไทยก็ตามต่างชาติรู้จักหมดครับส้มตาต้มออยำกุ้งตอนนี้พูดได้เลยผัดไทยก็พูดได้กันหมดภาษาไทยเริ่มแรกคงจะเป็นภาษาอาหารนะครับก็เออเราก็ดีใจครับแล้วก็เออถือว่าโชคดีนะครับโชคดีแล้วก็เออเป็นกําลังใจให้พวกเราอย่างมากที่ได้รับการต้อนรับแล้วก็ รัฐบาลดูแลเราได้ขนาดนี้ครับการพัฒนาสที่ว่าเพื่อคือตอนเน้นอย่างเรามาในด้านของซอฟต์พาวเวอร์ก่อนนะครับคือทุกเรื่องเลยตอนนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เป็นไทยขยายความเป็นไทยให้ทั่วโลกรูเ้เรามีมีม,ม,มีทั้งทุกประเทศมีดีและไม่ดีสิ่งประเทศไทยของประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ เราโชคดีมีทวัฒนธรรมที่เก่าแก่แต่คนอยากจะมาพักโรงแรมมี5ดาวมีสปาเมียงดีคือเป็นเป็นโลกที่มี2โลกอยู่ในที่เดียวกันซึ่งบางทีที่อื่นนี่ไปที่ทวรตกันดานแล้วก็จะไม่มีเซอร์วิสพวกนี้เลยแต่เรามีหมดจาจารไปพัฒนธรรมก็ได้โบราณเก่าแก่กี่ร้อยกี่พันปีหรือจะกลับมาอยากจะไปสปาอยากจะไปเล่นกีฬาทางน้ำทันสมัยเรามีหมดครับการท่องเที่ยวในไทยนะครับมันมีผลต่อการผัดนันรบเนาะกฎหมายขอทอเที่ยวในด้าน ก็น่าจะมีนะครับผมน่าจะมีเพราะว่าพราบเราก็ดีใจมากที่พรบรนี้ได้ได้อนุมัติแล้วลดอีกภายบนที่23นี่ก็จะมีง,งานเปิดตัวใหญ่ก็ขอให้ที่พาร<ถ>า,ารกอนใช่ครับ <laughs> ที่พารากอนก็อยาก ใช่ไหมครับเพราะว่ากระทรวงต่างประเทศเราก็มีบทบาทในในงานนี้ด้วยเพราะว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยมีสถานทูตสถานกงศูนเกือบทั่วโลกซึ่งสถานทูตสถานกงศูนเนี่ยก็ทําหน้าที่จดทะเบียนสมรสรวมครั้งในอนาคตก็สามารถจดทะเบียนสมรสเข้าเทียบกันที่สถานทูตสถานกงศูลเราก็ให้ทําหน้าที่นี้ที่ต่างประเทศก็ได้ด้วยในส่วนใหญ่นะครับในในส่วนใหญ่ของโลกอาจจะมีบางประเทศที่มีกฎหมายโดยเฉพาะที่เขาไม่ ไม่เขาห้ามเรื่องนี้ซึ่งเราก็จาเป็นต้องปฏิบัตินะบางกฎหมายภายในประเทศน,นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าสาธทรณสุขศูนย์ส่วนใหญ่ก็พร้อมทําหน้าที่อย่างนี้ครับแต่ตอนนี้ใน,ในประเทศทุกอำเภอต้เอเภอจดได้หมดแล้วใช่ประเทศไทยเราจดได้ครับจ,จุดเริ่ม<อ>ต้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความเข้าเคียงมาสามารถพัฒนาให้มีความเข้าเคียม,มในสันงคมที่ไม่ติดได้นนอันนี้เป็นสิ่งที่ขอเรียนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สาปารณสุขเนี่ยชื่นชมประเทศไทยมากเราเนี่ย ถ้าพูดถึงสหประชาชาตินะเราแทบจะเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียนะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีประเทศเดียวในเอเชียคือไต้หวันนะแต่ไต้หวันไม่ได้อยู่ในสหประชาชาติเพราะถ้าเอาตามเกณฑ์สหประชาชาติเนี่ยไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในในเอเชียแต่ว่าก็นั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นบทบาทที่ทางสหประชาชาติเนี่ยแสดงความชื่นชมเราในในแง่นี้นะครับอเือ,เ,อเพราะมันแสดงถึงความเปิด ว่าการยอมรับในความเท่าเทียมกันของมนุษย์ซึ่งเป็นหลักการสําคัญของสธรระชาติซึ่งอันนี้ก็นํามาซึ่งความนิยมแล้วก็อะไรชื่นชมในประเทศไทยเพราะว่าเรามีบทบาททางสารในพื้นทโลกแล้วก็ทางธประชาติผู้แทนต่างๆข้าหลวงใหญ่เนี่ยก็เลยมาพูดกับผมแล้วก็อยากจะให้ไทยเราเนี่ยช่วยมีบทบาทสนับสนุนเรื่องนี้ในเวทีธรระชาติชาต่อไปด้วยครับี้ ครับคือจริงๆมันเป็นกรีแรกนะครับประมาณเท่านี้จริงๆแล้วมันเพียงพอหรือว่าสามารถทอานํำมาใช้ได้บ้าง32ล้านไม่พอหรอกครับแต่ก็ยังดีเป็นครั้งแรกที่เริ่มที่ที่เรามีจุดยืนอยู่ตรงนี้นะครับได้เล็งเห็นซีรีส์วายดีใจครับแต่ว่าเดี๋ยวสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้ว่ากฎเกณฑ์อย่างต่างไงที่จะได้รับงบประมาณนี้ไปไปช่วยเหลือ ผู้ผลิตนะครับและนักแสดงเดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยแต่ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกแค่นี้ผมภูมิใจและดีใจมากนะครับเราหวังว่าปีต่อๆไปเพื่อผลงานออกมาแล้วเนี่ยทางรัฐบาลจะได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับใช่ไหมครับน้องๆกเป็อย่าเดี้ครับเยี๋ให้ยวให้น้องถามอย่าพาก่อนนะครับอย่าเพิ่ยิบเดีายวิ่จะสุมห้างน้อง 给你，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 给你。 ขอบคุณมากครับขอบคุณากนะครับขอบคุณมากนะครับยินดีเลยครับขอบคุณมากครับ